ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ก็มาพบกับ เอ็ม ซี คุง Channel เช่นเคย อันนี้ก็ไม่มี intro นะ เสียงก็ผม เสียงกับผม เออ ทุย เสียงผมก็ <laughs> ก็เปลี่ยนไป เออ วันนี้ก็จะมาสอนกันใช้เน็ตฟรี หรือจะ แบบว่า มาสนับสนุนอะไรผมหน่อย เออ ผมอยากได้ คือแบบเงินไม่มี ถ้าใช้ลิงก์ผมอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมแนะนำสาธิตก่อน อืม อย่าไปโหลดใน Play Store นะฮะ เออ คือมันต้องโหลดใต้คลิปผม <laughs> คือผมอยากได้อะไรประมาณนั้นอะ อยากได้ เออ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าคอนหรือเปล่า ไม่รู้ ช่างมัน อันนี้ก็แอป Pocket นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนมาใช้ร่วมกัน เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทั้งสองอย่างไว้เลยนะฮะ แอป Pocket แล้วก็แอป Control ซึ่งแอป Pocket เนี่ย มันจะสามารถเอาไว้ซื้อ True Money Wallet อะไรประมาณเนี้ย เนี่ย ที่ ที่ ที่ผมมี ไอ้อะไร ข้างๆในตัว Garena เนี่ย โอเค ผมก็จะเข้า DTAC App Control นะฮะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ ทิ้งลิงก์เอาไว้ เออ โอเค เดี๋ยวก็รู้กัน <laughs> ก็นะ เข้าเลย มันต้องปิด Wi-Fi คือแบบยังไงอ่ะ มันจะเป็นเชื่อมต่อ วี พี เอ็น อะไรประมาณนั้นนะนะฮะ อืม อืม อันนี้ก็ระบบของผมเองไม่รู้อะไร มันก็ขอลองปิด Wi-Fi แป๊บนึง ก็เปิดข้อมูลมือถือนะฮะ ตอนเข้าแอปนี้เท่านั้นนะ เออ บางทีมันอาจจะกินเงิน เพราะ ถ้าคุณไม่เข้าแอปนี้ เพราะถ้าคุณเข้าแอปนี้มันจะมี วี พี เอ็น มาให้อะไรประมาณนั้นน่ะ การใช้ วี พี เอ็น โดยแอป Control เออ มันจะไม่เสียเงินโดยการใช้ วี พี เอ็น แต่ตอนนี้ ไม่รู้มันใช้ได้ไหม ผมก็นานแล้ว ก็นะฮะ อืม สมมุติเข้ามาให้ลงทะเบียน ผมก็แบบลงทะเบียนไปแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าลงทะเบียนไปยังไงฮะ อันนี้ก็มีบลูทูธ เอ้ย ไม่ใช่บลูทูธดิ เออ นะ YouTube โอเค ก็อันนี้ค่อนข้างจะแพง แต่ว่ามันยอดนิยมที่สุด อืม แพงมาก อันนี้ก็คือ อืม เงินที่จะซื้อแพ็กเกจได้คือศูนย์อะไรวะ ไม่รู้ช่างมัน อันนี้ก็คือฟรีเครดิตซื้อแพ็กเกจได้ โอเค แล้วก็มี เก้าสิบแปด ที เอส บี ซึ่งสมัครไปดาวน์โหลดอะไรประมาณเนี้ยมันก็ได้มาแล้ว ก็เนาะ ก็อาจจะมีเสียงตุ๊กแกร้องไม่รู้มาจากไหน ซึ่งบ้านผมไม่ได้อยู่ในอีสานอะไรประมาณนั้นนะนะ ก็ไม่ได้อยู่ โอเค ก็ ย้อนกลับ มันก็ซื้อได้ อันนี้ก็แพงอยู่ ผมแนะนำให้ใช้ Firefox นะฮะ อะไรประมาณนั้น เพื่อนผมมันบอกมาประมาณนี้ ผมก็ไม่ได้ทดลองใช้เหมือนกัน เพราะวันนี้ใช้ไม่ได้มันกาก วี พี เอ็น มันเป็นอะไร สงสัยจะล่ม โอเค ก็ สามารถเข้าอันนี้ได้ฟรีโดยไม่เสียเงินอะไรประมาณนี้นั้น ก็อันนี้ค่อนข้างจำเป็นเลยทีเดียวเราสามารถซื้อ True Wallet อะไร เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้เน็ตของแอป True Wallet ฟรีอะไรประมาณนั้นอะ ทำให้เราแบบ ไม่ขัดสนเวลาขาดเงินทั้งทั้งที่เงินมันอยู่ใน True Wallet แล้วเราแบบ ยังไงอะไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณเนี้ยเน็ตหมด เออ ก็เนาะ เออ ก็มีอะไรที่ค้นหาไปแล้วเนาะ เขาเรียกว่าอะไรค้นหาอะไร เอ้ยไม่เป็นไร อันนี้ก็คือเราก็เข้ามาดูแล้วอันเนี้ยผม ผมไม่ได้สมัครเน็ตเลยนะ ผมพูดได้พูดได้แค่นี้ไม่ได้สมัครเน็ต ก็เป็นเน็ตที่มันมีอยู่แล้วก็ DTAC มันแบบยังไงอะ ไม่รู้ เพิ่งเปลี่ยนซิมด้วยจาก True Move อืม ก็เปลี่ยนมาตั้งนานแล้วแหละ อันนี้ก็ ช้านิดนึงมันเป็นอะไรของมัน โอเค อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างแอป เอ้ย ด้านล่างแอป ทุย ด้านล่าง description เลยเขาเรียกว่าอะไร ข้างข้างล่างคลิป เออ โอเค อืม ก็เนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ได้รับเครดิตฟรี เพราะผมแชร์ให้พวกคุณ ขอ ขอให้พวกคุณเนี่ย มาใช้ลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละ อยากได้ อยากได้ ก็เนาะ คือแบบค่อนข้างได้เยอะอ่ะ เออ เพราะตอนสมัครเนี่ยมันได้มาตั้งร้อยหนึ่ง คือเงินเงินในแอปนี้นะฮะ ไม่ใช่เงินใน ในมือถือในซิมของเราไม่ใช่นะฮะ อืม เดี๋ยวก็จะมาแนะนำไม่ใช่แนะนำดิ แนะนำแอป Pocket นะฮะ เดี๋ยวเราจะปิด อืม ปิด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  ปิดข้อมูลมือถือแล้วก็เปิด Wi-Fi โอเค นี่ก็อยู่ไกล เออ โทษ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  เปิด Wi-Fi ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะปิด DTAC App Control ปิด วี พี เอ็น ยกเลิกการเชื่อมต่อ โอเค แล้วก็จะเข้าแอป Ad Pocket กันเลย แล้วก็จะได้เงินอะไรประมาณนั้นอ่ะ คือเนี่ยผมมีอยู่ จากตอนแรกก็มีอยู่ห้าร้อยกว่าอัน ผมก็เลยเอามาแลกเป็นยี่สิบ wallet ซะ เออ โอ้ย อะไรเนี่ย เออ ช่างมัน เนี่ย อะไรประมาณเนี้ย เอามาแลก เออ ผมอยากได้เยอะๆ คือทูอะไรก็จำเป็น เอ้ย มันมีแอปให้ดาวน์โหลด เออ มาแนะนำพอดีเลย นี่ก็คือถ้าดาวน์โหลดแล้วเราจะได้เงิน ได้เงิน เออ ก็ได้เงิน โอเค กินละ ก็เนาะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรด้วย ผมอยู่หน้าพัดลม โอเค อืม ก็รอไปสักพัก ขี้เกียจตัดต่อจริงๆนะ <laughs> ในมือถือมันตัดต่อยากตรงไหน ไม่รู้ด้วย อืม โอเค ก็อย่าลืมกด subscribe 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 นะฮะ เออ กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันให้เพื่อน เออ ประมาณเนี้ย ให้ใช้ลิงก์ผม เออ ผมอยากได้เหมือนกันแหละ <laughs> ก็แนะนำกันไปเรื่อยๆนะ แอป Pocket อืม ให้ไปทั้งสองลิงก์เลยนะ อืม อะไร คอมเมนต์ช่างมันเถอะ ขอให้ได้ดาวน์โหลดแป๊บ โอเคแล้วฮะ อันนี้มันก็จะได้เงิน แต่ผมขี้เกียจรอ ก็แนะนำเงินไปต่อ อันนี้ก็มันจะเป็นแบบปลดล็อกอะไรประมาณนี้ด้วยนะ แจ้งเตือนไม่ได้รับรางวัล แล้วก็เปิดใช้งาน lock screen พอใช้งาน lock screen แล้วเวลาล็อกเวลาปลดล็อกหน้าจอมันคือจะยังไงอ่ะ เอิ่ม แบบจะได้สอง point เอ้ยไม่ใช่สอง point ดิสอง coin เอออะไรประมาณนั้นแหละ นี่ก็คือข้อมูลของฉัน ให้ทำแล้วมันจะได้ได้ได้เงินได้เหรียญโอเค แต่ผมทำไปแล้วได้แล้ว เออ ก็ไม่สบายอยู่ พยายามจะกินกินยา <laughs> โอเค อันนี้ก็คือได้แล้วสี่สิบ point <coughs> ขออภัยฮะ อืม ได้ละสี่สิบ point <coughs> เอ้ย ก็นะ ถอนการติดตั้ง <laughs> ก็ประมาณนี้ โอเค ก็เออเนี่ย เข้าได้แล้วจากร้อยห้าสิบห้านะฮะ เหลือร้อยเก้าสิบห้า โอเค อืมทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ประมาณนี้เองนะฮะ ก็อย่าลืมไปแนะนำให้เพื่อนมากดอะไรประมาณนี้ ประมาณนั้นนู้นนั้นนี่นู่นอะไรเงี้ย ช่างมันเถอะ โอเค ก็ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย จุ๊บๆ โอ้ย กดผิดทุย